เป็นการเปิดตัวโครงการ Central Plaza ศาลายานะครับผมแล้วก็ Central Festival สมุยนะครับผมก็ยินดีต้อนรับนะครับท่านพี่ๆพ่อแม่พี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านนะครับรวมทั้ง เรียกว่าเป็นแขกเซเลบริตี้ของเรานะครับที่มาร่วมงานในวันนี้นะครับผมอันดับแรกนะครับผมขอ เรียนแนะนำนะครับท่านผู้บริหารที่มาร่วมงานในวันนี้ก่อนนะครับผมนะครับท่านแรกนะครับผมขอเรียนเชิญนะครับก็จะเป็นท่านผู้บริหารที่จากบริษัทเซ็นทรัลพัฒนาจำกัดมหาชนก่อนนะครับผมท่านแรกนะครับคือคุณกอบชัยจุฬาธิวัฒน์นะครับผม ซี อี โอ ของเราครับผม นะครับก็นะครับได้พบกันสักทีนะครับรอกันมา สามสี่ เดือนแล้วนะครับผม นะครับท่านที่สองนะครับผมคุณวรยาจิราธิวัฒน์นะครับผมท่านรองกรรมการผู้จัดการใหญ่นะครับสายงานพัฒนาธุรกิจและบริหารโครงการก่อสร้างนะครับผม นะครับท่านต่อไปนะครับผมคุณณัฐยาเจชะเตชะไกรศรีจิราธิวัฒน์นะครับผมท่านผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่สำนักกรรมการผู้จัดการใหญ่นะครับ ท่านต่อไปนะครับผมดรตุ้ยนะครับดรณัฐกิจตั้งภูสินธนานะครับท่านผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่สายงานการตลาดครับผม ท่านต่อไปนะครับผมคุณนฤทธิ์รัตนพิเชษชัยนะครับผมท่านผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่ฝ่ายพัฒนาโครงการหนึ่งนะครับ นะครับต่อไปนะครับผมพี่โจของเรานะครับผมคุณกันตพลผานิชรัตน์นะครับผมท่านผู้อำนวยการอาวุโสนะครับฝ่ายการตลาดกลุ่มลูกค้าหลักนะครับผม แล้วก็ท่านท่านต่อไปนะครับผมคุณศิรฐาสุขสว่างนะครับผมท่านผู้อำนวยการฝ่ายการตลาดองค์กรนะครับผมพี่ปุ๊กกี้ของเรานะครับอยู่ข้างหลังนะครับ นะครับผมแล้วก็สุดท้ายนะครับจากฝั่งของ ซี ที เอ็น เรานะครับก็คือคุณแทมนะครับคุณสันสนาจิราธิวัฒน์นะครับผมท่านผู้จัดการฝ่ายขายนะครับผม นะครับนอกจากนั้นนะครับวันนี้นะครับยังมีเขาเรียกว่าเป็นเป็น opinion leader นะครับที่มาจาก ทั้งสองโครงการนะครับที่เป็นคนเรียกว่าเป็นคนในพื้นที่นะครับผมนะครับก็จะมีทั้งหมดสี่ท่านวันนี้ครับผมขอเรียนแนะนำเอาเป็นฝั่งหญิงก่อนนะครับท่านแรกนะครับผมพี่เบนนะครับคุณเบญจพรการุณกรสกุลนะครับผมพี่เบนเนี่ยเป็นประธานกรรมการบริหารนะครับผม Absolute Hotel นะครับตอนนี้ก็มีโรงแรมอยู่ที่เกาะสมุยนะครับถือว่าเป็นคนในพื้นที่นะครับ ใช้เวลามากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของชีวิตอยู่ที่สมุยอยู่นะครับผมนะครับท่านที่สองนะครับผมคุณลาลีวันโกมลสุดนะครับผมเป็น พี อาร์ Executive นะครับบริษัท ที พี Group นะครับเรียนยืนนิดนึงได้ไหมฮะนะครับ ครับ นะครับก็จะเป็นท่านที่เป็นศิษย์เก่านะครับที่มหิดลศาลายานะครับผมก็ถือว่าเป็นคนในพื้นที่ที่เคยอยู่ในพื้นที่มาก่อนนะครับผมท่านที่สามนะครับผมคุณปัชมวลบุรณศิรินะครับผมท่านเป็นผู้ช่วยผู้บริหารฝ่ายลูกค้าสัมพันธ์บริษัท Progressive International จำกัดนะครับผมก็เป็นศิษย์เก่ามหิดลศาลายาอีกท่านหนึ่งนะครับผมเดี๋ยววันนี้ก็ ท่านสื่อมวลชนสัมภาษณ์ได้นะครับว่าความรู้สึกรู้สึกยังไงบ้างที่เราจะมีศาลายาอีกเซ็นทรัลศาลายาอีกที่หนึ่งนะครับผมท่านสุดท้ายนะครับผมก็วันนี้เป็นถือว่าเป็นคนสมุยตั้งแต่กำเนิดเลยนะครับผมแล้ววันนี้ก็ เป็นบรรณาธิการนะครับผมแล้วก็เป็นผู้ก่อตั้งนิตยสารชีสและลูกเกอร์นะครับผมก็คือคุณปูนะครับคุณคุณจิรัตน์พรพินิจพันธ์นะครับผมหรือพี่ปูของเราเองนะครับผม โอเคนะครับผมก็ครบแล้วนะครับ ลำดับแรกสุดเลยนะครับขอเรียนเชิญคุณกอบชัยจุฬาธิวัฒน์นะครับผมขึ้น แถลงข่าวได้เลยครับผม
กราบเรียนคุณวรยานะครับดรณัฐกิจนะครับท่าน ผู้เป็นผู้สื่อมวลชนที่เคารพรักทุกคนนะครับวันนี้เราก็มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งเราก็รู้สึกยินดีที่ได้มีโอกาสจะได้ประกาศโครงการใหม่ในวันนี้ด้วยกันนะครับ ซี พี เอ็น นั้นก็เป็นบริษัทที่มีความมุ่งมั่นนะครับในการที่จะพัฒนาศูนย์การค้าแล้วก็ในแผนของเราที่เป็นแผนยุทธศาสตร์นั้นก็มีความตั้งใจที่จะทำศูนย์ให้ได้ปีละสองสามศูนย์นะครับเป็นสิ่งที่เราพยายามทำให้ได้ทุกๆปีนะครับในปีนี้นะครับเราก็มีความภูมิใจที่จะเสนอโครงการที่นำเสนอโครงการที่จะเปิดตัวใหม่ของเรานะครับซึ่งในโครงการที่เรากำลังจะพูดนี้ก็มีการลงทุนถึงเงินมากกว่า เจ็ดพัน ล้านบาทนะครับอันแรกก็คือที่เกาะสมุยนะครับซึ่งเราเรียกว่า Central Festival ที่เกาะสมุยนะครับแล้วก็อันที่สองนั้นก็เป็น Central Plaza ที่ศาลายาก็คือชานเมืองกรุงเทพเชื่อมต่อกับจังหวัดนครปฐมนะฮะในสองโครงการนี้นะครับก็เป็น สิ่งแปลกใหม่ที่ ซี พี เอ็น เราจะทำต่ออย่างต่อเนื่องนะครับโดยที่บริษัทนั้นมีปรัชญาว่าต้องนำ ความแปลกใหม่หรือวิถีชีวิตหรือว่า retail ใหม่ๆนั้นเข้าไปสู่โครงการถัดๆไปในอนาคตอยู่เสมอนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เรานำพามาถึงการพัฒนาของเราอีกขั้นหนึ่งในวันนี้นะครับซึ่งใน Central Festival สมุยนี้เราก็ได้สร้างรูปแบบให้เป็น destination ของ beach เพราะว่าอยู่ที่ ชายหาดเฉวงนะครับซึ่งเป็นชายหาดที่มีชื่อเสียงมากที่สุดแห่งหนึ่งในประเทศไทยแล้วก็เป็นชายหาดที่มีคนนักท่องเที่ยวรู้จักกันเป็นจำนวนมากนะครับเกาะสมุยเป็นเกาะที่ นิตยสารอย่าง Trip Advisor Traveler's Choice นะครับได้ให้เป็น top ห้าของเกาะที่น่าท่องเที่ยวที่สุดในเอเชียนะฮะซึ่งเราก็มีความภาคภูมิใจซึ่ง ในความเป็นจริงแล้วก็ได้พยายามหา ที่ทางที่พยายามจะพัฒนาศูนย์ที่เกาะสมุยมาเป็นเวลานานนะครับแต่ก็ในที่สุดก็ได้ที่ที่มีความสวยงามบนเกาะเฉวงเป็นเป็นเกาะที่มีความหนาแน่นของ โรงแรมมากที่สุดในตัวเกาะแล้วก็เป็น โรงแรมที่นักท่องเที่ยวที่ไปนั้นส่วนใหญ่จะเป็นนักท่องเที่ยวที่มีอำนาจซื้อค่อนข้างสูงนะครับแล้วก็เป็น หาดที่มีชื่อเสียงอย่างมากมายไม่เพียงแต่นักท่องเที่ยวที่เป็นชาวต่างประเทศเท่านั้นแต่คนไทยนั้นก็นิยมไปด้วยนะครับนี่ก็เป็นความภาคภูมิใจที่เราจะนำเสนอนะฮะ ในที่เกาะสมุยนี้นะครับผมก็ขอ กลับเรียนถึง อะไรสถิติอะไรบางอย่างที่น่าสนใจนะครับเป็นสังเขปนะฮะก็มีนักท่องเที่ยวในปีสองห้าปีที่ผ่านมานะครับไปที่เกาะสมุยถึง หนึ่งจุดเก้า ล้านคนหรือเกือบประมาณสองล้านคนนะครับแล้วก็เป็น เกาะเป็นที่ที่เติบโตขึ้นเรื่อยๆนะครับตาม ความ นิยมของประเทศไทยที่นักท่องเที่ยวเข้ามาเกาะสมุยก็จะเป็นผู้ที่ได้รับนักท่องเที่ยวที่มีอำนาจซื้อไม่ว่าจะมาจากแถบยุโรปแต่เดิมก็นักนักท่องเที่ยวยุโรปจะเป็นที่นิยมมากนะครับแล้วก็ปัจจุบันนี้ออสเตรเลียรัสเซียแล้วก็จีนนะครับก็มีจำนวนเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วนะฮะมีเที่ยวบินที่เข้าสู่เกาะสมุยประมาณวันละไม่ต่ำกว่าสามสิบเที่ยวนะฮะทั้งบินจากในประเทศเข้ามาแล้วก็หรือว่าจากต่างประเทศเข้ามา ในเกาะสมุยเองก็เชื่อมต่อกับแผ่นดินใหญ่นะครับด้วยบริการของเรือเฟอร์รี่ที่วิ่งไปตามเกาะต่างๆและที่จังหวัดตรงท่าเรือที่สุราษฎร์ธานีด้วยนะครับก็มากกว่าวันละสามสิบเที่ยวเรือเฟอร์รี่เลยทีเดียวนะฮะแล้วก็มีโรงแรมก็มากกว่าห้าร้อยแห่งมีปัจจุบันนี้มีห้อง ประมาณที่เปิดแล้วเนี่ยก็ประมาณสัก หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย ห้องนะฮะแต่เท่าที่ทราบเนี่ยจะมีโรงแรมทำกันแล้วก็เปิดกันอีกมากเลยในปีถัดไปนะฮะแล้วก็ในปีต่อๆไปเพราะว่าเป็น สถานที่ท่องเที่ยวที่ถือว่าถ้าพัฒนาโรงแรมแล้วเนี่ยได้ค่าห้องค่อนข้างสูงนะครับก็เป็นที่ที่คนนิยมไปทำกันที่นี่นะครับ สิ่งเหล่านี้ก็เป็นอะไรเป็นประโยชน์ที่ทางซีเพนจะได้รับโดยตรงจากการที่ไปเปิดศูนย์การค้าที่นี่นะครับเพราะเราเล็งเห็นถึงเป็นจุดที่มีคนนักท่องเที่ยวไปรวมกันเป็นอยู่จำนวนมากแล้วก็อุตสาหกรรมการท่องเที่ยวที่เกาะนี้ก็เติบโตอย่างรวดเร็วด้วยแห่งหนึ่งในประเทศไทยนะฮะ ก็อันนี้ก็จะเป็นแล้วนอกจากนี้เกาะสมุยก็เริ่มเป็นที่ที่เริ่มพัฒนาบ้านแบบ ไฮเอนด์ นะครับเหมือนอย่างที่บาหลีเหมือนอย่างที่ ที่ภูเก็ตนะครับก็มีคนเข้าไปพัฒนาบ้านมากกว่า หนึ่งพัน หลังแล้วนะฮะหรือว่าคอนโดต่างๆนะครับและนับวันก็จะสูงขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าความเป็นเกาะสมุยก็คือมีเนื้อที่อยู่เท่านี้นะฮะถ้าถ้าอยากได้บ้านต้องมาที่นี่เพราะว่าถ้าไปที่อื่นก็ไม่ใช่เกาะสมุยนี่ก็เป็นเสน่ห์ของเกาะสมุยแห่งหนึ่งที่เรียกว่าทำให้คนเริ่มเป็นซื้อบ้านกันอยู่ที่นี่นะครับอันต่อมาก็คือว่าเราเองได้ทุ่มทุนนะฮะ ถึง สามพันหนึ่งร้อย ล้านบาทนะครับแล้วก็ เดินทางไปมาสะดวกนะครับอยู่ไม่ไกลจากท่าเรือแล้วก็ไม่ไกลจากสนามบินนะครับจากสนามบิน ขับรถเข้ามาในที่ มุมนี้ก็จะประมาณสักห้าถึงสิบหรือสิบนาทีเท่านั้นเองนะฮะจากท่าเรือที่เกาะสมุยก็ประมาณสักยี่สิบนาทีนะครับ ที่ ที่ดินที่เราพัฒนาได้ประมาณสักสามสิบเจ็ดไร่นะครับเราก็มีขนาดโครงการ ที่เป็น commercial ประมาณ สี่หมื่นแปดพัน ตารางเมตรนะครับหรือพื้นที่รวมที่เราพัฒนานี่ก็คือ เก้าหมื่น ตารางเมตรเราให้ธีมที่เป็นธีมที่เป็นริมทะเลนะฮะแล้วก็ให้มีความเป็น ตัวสถาปัตยกรรมของคนภาคใต้เนี่ยมามา blend เข้าไปนะครับมาใส่เข้าไปสอดใส่ให้ได้รับความสวยงามท่านที่ได้ไป ศูนย์ของเราที่ได้เพิ่งเปิดมาเมื่อเร็วๆนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นที่ลำปางเองหรือว่าที่อุบลราชธานีจะเห็นการ ที่เป็นพัฒนานำสิ่งที่เป็นดีไซน์ของพื้นเมืองวิถีชีวิตของคนในท้องถิ่นนั้นนำเข้ามาสอดใส่อยู่ในศูนย์การค้าแล้วก็ที่สมุยก็เช่นเดียวกันฮะเราก็จะมีอะไรบางอย่างที่ทำให้ศูนย์นี้เป็นศูนย์ที่มีลักษณะเฉพาะของคนใต้แล้วก็มีความสวยงามมีความทันสมัยอยู่ในตัวนะครับ เราก็จะมีธีมเป็นมุมๆนะฮะโดยที่จะเป็นศูนย์ที่เป็นแบบ Open Air เดินแบบสบายโล่งนะครับเพราะเหตุที่ว่าเรามองดูว่าตลาดที่นี่ส่วนใหญ่จะเป็นคนต่างประเทศแล้วก็คนต่างประเทศเนี่ยเมื่อมาริมทะเลนิยมจะอยู่ใน outdoor นะครับเพื่อให้เข้าพฤติกรรมกับผู้บริโภคที่เป็นชาวต่างประเทศและเป็นคนไทยที่นิยมเมื่อเวลาไปทะเลเราย่อมชอบอยู่ outdoor ก็จะเป็นศูนย์ที่เป็น outdoor นะครับแล้วก็มี ธีมตามมุมต่างๆของ ทางพื้นที่ของ retail นะครับเช่นเราเรียกว่าธีมเฉวงพอร์ตทำเป็นท่าเรือเมืองเฉวงอยู่มุมหนึ่งนะฮะแล้วก็มีธีมเป็น Bird Cage ก็เป็นเหมือนกรงนกนะครับมีการเลี้ยงนกคนนิยมเลี้ยงกันนะครับผสมผสานเข้าไปเป็น Fisherman Village ก็คือหมู่บ้านชาวประมงนะครับสอดใส่ให้มีบรรยากาศของความเป็นสมุยอยู่ที่นั่นเข้ามาใน โครงการนี้แล้วก็เป็น Old Town Market นะครับนี่ก็เป็นสิ่งที่เราเชื่อว่าจะทำให้ศูนย์การค้านี้มีความโดดเด่นมีความกลมกลืนกับ บรรยากาศของเมืองสมุยแล้วก็ภาคใต้โดยรวมนะครับแล้วก็ในขณะเดียวกันดีไซน์จะ adapt ให้เข้ากับชีวิตของคนสมัยใหม่นะครับเมื่อเข้าไปแล้วจะรู้สึกว่าสนุกตื่นเต้นในขณะเดียวกันมีความสวยงามนะฮะที่นี่นะครับเราก็จะมีห้างเซ็นทรัลนะครับเป็น Anchor Store นะครับมี Tops Supermarket มี Power Buy Super Sport บี ทู เอส นะครับแล้วก็แล้วก็จะมี Cineplex นะครับมีร้านค้ากว่าประมาณสองร้อยร้านค้าด้วยกันเลยทีเดียวนะฮะเช่นอย่างอาทิเช่นนะครับอาจจะจะมี เอช แอนด์ เอ็ม นะครับ Just Pound ซี พี เอส ต่างๆ Chaps อย่างนี้เป็นต้นนะฮะแล้วก็จะมี Night Bazaar ด้วยนะครับจะเป็นศูนย์ที่เราคิดว่าคงจะใกล้เคียงกับ ที่อื่นๆก็คือว่าเมื่อเป็นเมืองที่เป็นเมืองท่องเที่ยวเนี่ยนักท่องเที่ยวจะอยู่ในที่พักผ่อนเนี่ยประมาณดึกเลยนะฮะเราก็มีมุมของการเป็น Night Bazaar เพราะมี มุมของการทานอาหารต่างๆที่จะเปิดจนดึกเพื่อที่จะตอบรับ พฤติกรรมของผู้บริโภคเมื่อเวลาไปแล้วต้องการพักผ่อนต้องการนั่งนานๆสบายๆนะฮะ รวมทั้ง entertainment โรงหนังสมัยใหม่ด้วยนะครับอันนี้ก็จะเป็นศูนย์กลางการใช้ชีวิต ที่สมุยนะครับซึ่งจะทำให้สมุยของ โดดเด่นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าสมุยมีโรงแรมมากมายนะครับแบรนด์เด่นๆของโลกแต่ยังขาดศูนย์การค้าแล้วก็ในวันนี้เราก็ได้ที่ประกาศที่จะพัฒนาศูนย์การค้าแล้วนะฮะเราก็เชื่อว่าเมื่อศูนย์การค้าเปิดแล้วเนี่ยก็จะเป็นมิติใหม่อันหนึ่งของสมุยที่จะทำให้สมุยเป็นเมืองที่มีเสน่ห์มากยิ่งขึ้นนะฮะในอันดับต่อมานะครับก็เป็นเซ็นทรัลพลาซ่าศาลายานะฮะซึ่งที่นี่เรา พยายามที่จะทำ คอนเซ็ปต์ให้ออกมาเป็นรูปที่มีต้นไม้มีความเขียวมีดอกไม้ต่างๆนะครับโดยศาลายาเป็นแหล่งที่ทำการเพาะ กล้วยไม้แหล่งหนึ่งที่ใหญ่สุดในประเทศไทยนะฮะที่นี่ก็จะเป็นเราเรียกว่า Botanical Orchid Theme นะฮะจะเป็น มีต้นไม้มีดอกไม้มีดอกกล้วยไม้อยู่ในศูนย์ซึ่งจะล้อ อยู่เป็นบริเวณทั่วไปหมดทั้งศูนย์เลยนะครับมากมากมากกว่าทุกๆแห่งที่เราเคยทำมาเพราะว่าเพื่อให้กลมกลืนกับสภาพ สิ่งแวดล้อมที่อยู่รอบๆโครงการนี้นะครับในโครงการนี้เราลงทุนประมาณ สามพันเก้าร้อย ล้านนะครับแล้วก็มีพื้นที่โครงการประมาณ หนึ่งแสนแปดหมื่น ตารางเมตรเป็นพื้นที่ค้าขายอยู่ประมาณแสนตารางเมตรนะครับแล้วก็ สามารถจอดรถได้มากกว่า สองพัน คันนะฮะจะ รัศมีของการที่จะ ให้การบริการลูกค้าเนี่ยนะครับก็อยู่ประมาณ สามสิบ นาทีถึง หนึ่ง ชั่วโมงนะครับในกลุ่มนี้ก็จะมีพื้นที่ครัวเรือนที่อยู่ในรัศมีถึงประมาณ เจ็ด เจ็ดแสน ครัวเรือนนะฮะ แล้วก็รองรับการเจริญเติบโตของกรุงเทพที่ปัจจุบันนี้ก็เริ่มเติบโตมากขึ้นมากขึ้นชานเมืองกรุงเทพก็เริ่มลามออกไปไกลขึ้นไกลขึ้นแล้วก็มีคนที่อยู่หนาแน่นมากขึ้นนะครับปัจจุบันเราคงทราบว่ากรุงเทพเนี่ยก็เป็นเมืองที่เจริญขึ้นอยู่ตลอดเวลานะฮะเป็นเมืองที่มีคนจากมากมายจากทั่วประเทศมาทำงานอยู่นะครับแล้วก็มีคนจากหลายประเทศนั้นย้ายเข้ามาทำงานนะครับกรุงเทพก็มีสภาพที่จะเปลี่ยนแปลงไปอีกเมื่อ เอ ซี เนี่ย เปิดเต็มที่นะครับก็จะมีคนย้ายข้ามไปข้ามมาทำงานซึ่งเราก็เชื่อว่าในโซนนี้ก็จะมีคนประชากรที่จะเติบโตขึ้นอย่างมากในอนาคตนะครับที่นี่ก็เป็นศูนย์กลางการศึกษานะครับมีมหาวิทยาลัยโรงเรียนชั้นนำมีนักศึกษานักเรียนรวมแล้วประมาณถึง สองแสนห้าหมื่น คนนะฮะมีสถานที่ราชการมีโรงแรมนะครับแล้วก็มีเป็นแหล่งของการคมนาคมที่สำคัญทางภาคตะวันตกนะครับ ในศูนย์การค้านี้นะครับก็จะ มีจากที่ได้บอกไปแล้วจะทำเป็น outdoor แต่จริงๆเป็น indoor เป็น enclosed mall ที่นำความเป็น outdoor เข้ามานะครับเราในปรัชญาของ ซี พี เอ็น เนี่ยเรามีความเชื่อว่าคนเนี่ยชอบการที่ไปใช้ชีวิตข้างนอกนะครับ เราจะเห็นได้คนชอบเดินอยู่ ได้รับแสงแดดได้รับลมนะครับถ้าอากาศเย็นสบายคนอยากจะไปอยู่นอกตึกนะครับดังนั้นในศูนย์การค้าเนี่ยพยายามที่จะสร้างลักษณะของให้กลายเป็น street shopping นะฮะแต่เป็น street shopping ที่มีต้นไม้มีดอกไม้มีกล้วยไม้ อยู่ไปทั่วทุกมุมของศูนย์การค้าของเรานะครับแล้วก็ ในที่นี่ก็เช่นเดียวกันนะครับจะมีห้างเซ็นทรัลนะครับเป็นเป็นร้านหลักนะครับแล้วก็มี Power Buy Super Sport บี ทู เอส นะครับ Office Mate แล้วก็ Top Supermarket ด้วยนะฮะแล้วก็มีร้านค้าทั้งของไทยแล้วก็ แบรนด์ต่างประเทศเนี่ยไม่ต่ำกว่าสองร้อยห้าสิบร้านค้าเลยนะฮะ ก็ ในการเปิดกำหนดเปิดนะครับก็ ที่ศาลายาเนี่ยก็เข้าใจว่าจะเปิดในไตรมาสที่สามนะครับใน ปีปีไม่ถึงไม่ถึงสองปีแล้วนะฮะใช่ไหมฮะปีหน้าแล้วนะฮะพอดีเขาใช้สองห้าห้าเจ็ดผมก็เริ่มบวกเลขในใจอยู่ว่ามันมันสองศูนย์เท่าไหร่กันนะ <laughs> ก็ปรากฏว่าเป็นสองศูนย์หนึ่งสี่นะฮะสองศูนย์หนึ่งสี่แล้วก็จะเปิดที่ศาลายาในไตรมาสที่สามแล้วก็ที่ Central Festival สมุยนะครับก็จะเปิดปีเดียวกันนะฮะสองศูนย์หนึ่งสี่ในเดือนมกราคมนะครับในไตรมาสที่หนึ่งของปีหน้าที่ก็คงไม่ถึงหนึ่งปีแล้วจากวันนี้นะฮะวันนี้ถ้าได้ไปสมุยหลายท่านที่เป็นผู้สื่อข่าวคงเดินทางไปทั่วทุกแห่งในประเทศไทยนะครับบางครั้งก็คงไปทำข่าวโรงแรมเปิดใหม่ที่สมุยบางท่านก็ไปพักผ่อนแต่ถ้าผ่านไปที่หาดเฉวงจะเห็น ที่ดินที่มีขนาดใหญ่โตมากอยู่บนหาดเฉวงนะครับประมาณเกือบสี่สิบไร่กำลังก่อสร้างกันแบบเต็มเหนียวเลยนะฮะอันนี้ก็อันนี้ก็คือโครงการ Central Festival สมุยนะฮะก็จะเปิดในไตรมาสที่หนึ่งของปีหน้าไม่ถึงสิบสองเดือนแล้วนะครับเราก็เชื่อว่านวัตกรรม ใหม่นี้ที่ ซี พี เอ็น จะนำเนี่ยจะเป็นสิ่งที่นำพาเมืองไทยประเทศไทยเราไปสู่ความก้าวหน้าทางตลาด retail แต่ที่สำคัญที่สุดนะเราเป็นผู้ที่เป็นบริษัทที่นำ การบริการ สิ่งต่างๆที่เราต้องการให้ผู้บริโภคได้รับการตอบสนองและมีความภาคภูมิใจในวันนี้ที่ได้นำเสนอสองโครงการเพื่อให้ ประชาชนคนไทยผู้เป็นบริโภคที่อยู่แถวศาลายาแล้วก็ที่ ผู้บริโภคที่เป็นคนไทยและคนต่างประเทศที่เกาะสมุยนั้นได้ชื่นชมกับศูนย์การค้าใหม่ของเราในวันนี้ก็ขอขอบคุณในท่านผู้สื่อข่าวทุกคนที่ได้ให้เกียรติมาร่วมกันในเวลานี้ครับขอบคุณมากครับ
ในเพลงต่อไปนะครับ เปิด The New Chapter ของ ซี พี เอ็น เลยนะครับผม
ได้ครับ อันนี้ก็จะมีการทำเก๋นี่ด้วยนะฮะจะมีการเปิดตัวนะฮะ
และนี่ก็คือนะครับ The New Chapter ของ ซี พี เอ็น ของเรานะครับผม ผมขออนุญาตเรียนเชิญนะครับท่านผู้บริหารทุกท่านนะครับบนเวทีเพื่อถ่ายรูปร่วมกับคุณกอบชัยนะครับผม ขอเรียนเชิญท่านผู้บริหารของ ซี พี เอ็น ทุกท่านเลยครับผม เอาละครับ เชิญเลยครับดรนำทีมเลยครับ ดรนำเลยครับ ดรเชิญเลยครับผม คุณสุริพักษ์นะครับผมคุณนัทยาคุณนริศนะครับแล้วก็คุณวรยาครับผม เชิญเลยนะครับผม ทีมงานเอาโลโก้ขึ้นเลยนะครับ เชิญเลยครับ เดี๋ยวหลังจากนี้จะมีการ คิว แอนด์ เอ นะครับผมแต่สำหรับสื่อมวลชนท่านที่เป็นทีวีนะครับผมเชิญรอด้านหน้าได้เลยนะครับอ๋อคุณนฤทธิ์ไม่ใช่คุณอิสเรศนะครับผม ขอเรียนเชิญคุณแก่ด้วยนะครับผมเรียนเชิญเลยครับ ครับผม เดี๋ยวพี่ๆสื่อมวลชนที่เป็นทีวีนะครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวรอด้านที่ตรงด้านหน้า backdrop นะครับด้านหน้าห้องได้เลยนะครับผมส่วนท่านสื่อมวลชน ฝ่าย printing นะครับเดี๋ยวรอสักครู่นะครับผมเดี๋ยวคุณกอบชัยจะให้สัมภาษณ์วันนี้มีเวลาให้ยาวเลยนะครับ เออได้อ๋อไม่ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวไปเก็บให้ลงไป ครับผมเดี๋ยวช็อตต่อไปนะครับผมขอเรียนเชิญอ่าเหล่าเซเลบริตี้นะครับผมที่วันนี้มาร่วมงานนะครับขอเรียนเชิญด้วยได้ไหมครับ น้องๆ พี อาร์ เดินนำเลยนะครับ เชิญนะครับอ่า อ่าคุณปูนะครับพี่เบนนะครับผมน้อง ลาลีวันนะครับผมแล้วน้องปัชมนนะครับผมแล้วก็คุณแทมด้วยนะครับผมเรียนเชิญเลยนะครับ เรียนเชิญเลยครับ เป็นเหล่า endorser นะครับที่เป็นคน local ของเรานะครับผมเรียนเชิญเลยครับ น้อง พี อาร์ เชิญนะครับผม เดี๋ยวหลังจากนี้คุณกอบชัยจะเดินชวนคุณอ้อมนะครับเดินลงไปข้างล่างชี้ชวนชมนะครับด้านล่างจะมีการ set up นะครับ เป็นธีมสมุยแล้วก็ศาลายานะครับผม ครับ อ่าน้อง พี อาร์ ดูนะครับว่ารูป balance ดีหรือเปล่าครับ นะครับ ถ้าโอเคแล้วเดี๋ยวขออนุญาตนะครับคุณกอบชัยกับกับคุณอ้อมนะครับจะ ชี้ชวนชมนะครับภาพด้านล่างนะครับผมสองท่านนะครับ ครับผม ก็เป็นการ set up นะครับบรรยากาศของ ศูนย์การค้าที่สมุยนะครับผมและที่ศาลายาขอเรียนเชิญตรงสมุยก่อนนะครับ นะครับตรงสมุยก่อนนะครับ พี่ๆแบบ Official คิว แอนด์ เอ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับแป๊บเดียวนะครับ ขอเรียนเชิญนะครับด้านศาลายานะครับอันนี้จะเป็นชาวสวนกล้วยไม้นะครับ เดี๋ยวน้องๆ พี อาร์ เตรียมไมโครโฟนไว้เลยนะครับเตรียม คิว แอนด์ เอ นะครับ โอเคนะครับผมคุณกอบชัยเรียนเชิญกลับบนเวทีอีกครั้งนึงนะครับสำหรับ คิว แอนด์ เอ บนเวทีนะครับผม นะครับ อ่าถ้างั้นช่วงนี้นะครับผมท่านสื่อมวลชนท่านไหนมี คำถามแบบเป็นทางการไหมครับผมอยากจะเรียนถามคุณกอบชัยบนเวทีเลยนะครับผมเรียนเชิญยกมือได้เลยครับผม มีไหมครับ
เชิญครับ
มีไหมฮะ ถ้างั้นไม่มีหนึ่งนะครับ โอเคถ้างั้นเรียนเชิญคุณกอบชัย คิว แอนด์ เอ กับหนังสือพิมพ์ด้านหน้าห้องก่อนครับผมเออไม่ใช่กับกับทีวีครับขอโทษทีครับมึนมาก
ทีวีก่อน
ครับผมทีวีครับโอเคครับผมขอบพระคุณนะครับขอบคุณครับ ทีวีไม่เกินสิบนาทีครับคุณบอลครับสวัสดีครับ ครับผม เอาตรงนี้เลยนะครับ